ฉู่ฉี่ปลาทูสดนะคะ ก็มีปลาทูสดค่ะ น้ำกะทินะคะ พริกแกงเผ็ดค่ะ ใบมะกรูดกระเทียมค่ะ ซอสฝาเขียวน้ำมันหอย น้ำปลาค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย น้ำตาล แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสนะคะ พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ น้ำมันพริกเผาค่ะ เคลียร์ทำเองนะคะ1ช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไปเลย พริกแกงร้อนแล้วนะ เอ้ยนะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ พริกแกงค่ะ1ขีด กระเทียม1หัว ใบมะกรูด5ใบค่ะ ใส่ลงไปเลย ปรุงรสเลยนะคะ ซอสฝาเขียว1ช้อนแกง น้ำมันหอย1ช้อนแกง น้ำปลา1ช้อนแกงค่ะ น้ำตาล1ช้อนแกง ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ใส่ลงไปเลย พริกแกงหอมแล้วนะคะ กะทิค่ะ ครึ่งลิตร ใส่ลงไปเลยนะคะ ปลาทูสดค่ะ ครึ่งกิโล ปลาทูสดๆเลยนะคะ ควักไส้แล้วก็ล้างให้สะอาด ครึ่งกิโลค่ะ สุกแล้วนะคะ พริกชี้ฟ้าค่ะ ซอย10เม็ด ใบมะกรูดนะคะ 10ใบค่ะ หั่นฝอย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฉู่ฉี่ปลาทูสดค่ะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ